เอาเพิ่นก่อนจะหน่อยเพิ่นจะบ่ให้กันแล้วน้ำ
ว่านั่นเป็นฮอดแต่หึงแล้วนาน่ะสบายดี
จอดเอาคนก่อน อ่า เอ้ย
นั่นก็เป็นฮอดแต่หึงแล้วนา
เจ้าเห็นได้ที่นั่นฮอดแท้
เอามันย่างว่าถ่ายขี่รถแล้วเลย
มาขี่ทางนี้นี่มานั่งทางนี้นี่
ผู้ไปนั่งข้างหัว
ตอนนั้นมันจับเลยนะ
เนาะ
ฟองเย็นๆพี่น้องเอ้ยไป
นั่นก็แล่มหนึ่งเนาะ เอาไปยายคนงานพี่น้องเลย
ห้าคนพี่น้องนี่
เต็มแสดงเลยเนาะ
จัดเต็ม
นั่งกำลังออกไปหน้าไปเกี่ยวข้าว
โอ้ใส่เลนไว้เนี่ย
พันหานะ
นะ
เล่นไว้ได้มันกองหนาได้นี่ มันใส่มาได้ พร้อมเพียงกันเนาะพี่น้องเลยเต็มแอดอยู่ ลุงปูกล้วยเมื่อ ขาไปกับเต็มขามากก็เต็ม เออ หากันไปพี่น้องเอ้ยช่วยเนาะ
สบายอยู่นะเห็น
พูดแล้วเป็นให้สองให้ละ
<laughs> หลายคนร้อนนี่นะ
เดี๋ยวเราหาสิไป
สีลมลมเนาะมือนี่เนาะ ลมห้วยห้วยอยู่
แม่น
เกี่ยวข่าวกับสิโบฮ้อนแดดเป็นไดดอกพี่น้องเลยถึงว่ามันสิแดดกันโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยใจหายหมดเลย เนาะน้องต้าเนาะ
ลงพี่น้องไอ้ญาติเนาะทาง ให้พ่อแพ่เพิ่นเอาลงอ้าไอ้โตพามันลงมาเลยผู้ทางควมมันเฉียว
โตของแท้โตนะ
ของแท้ดิ
โตเนาะ ของแท้โอ้ยย่านโต
ไม่ไหวได้นี่
เบรกเบรก
หอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยผู้เทียงกันเนาะ คือมิมคือมิมอยู่ พี่น้องหอดเทียงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ป้าผู้ กองข้าวใหญ่ แพ็คเมกองข้าวหรือกองเฟืองเนาะ โอ้ฮอดฮอดเทียงนะบ่นี่ รถสีฟ้าผ้าคือรถไผ่ก็ไม่รู้คือกัน
รถดีน่าไง
แม่นบ่ ไปขึ้นทั้งเทียงผู้
แต่
เลี้ยงกันนะ
กันแล้ว
ป้ามาฮอดได้กินเย็นๆแล้วเนาะนี่
เย็นเย็น โอ้ท่านได้เกี่ยวเขาไป ลงไปลุยน้ำกัน
ไปไปเอาเครื่องไว้ก่อนเนาะ
ไปเอาถาดไปนั่งอยู่พุ่นบ่ลูก
อยู่เถียงน้ำป้านี่แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ก็พอจะลงไปปัดเข่าเด้อ
นะครับ อ่าโอเคโอเค
สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อ เอฟ ซี ของสาวพรเพื่อ ทุกคนเนาะ ที่นี่ก็กำลังนั่งรถออกหน้าพี่น้องเลยโอ้ กับลูกกับพ่อแพ้แท้นั่งแสดงไปอยู่เนาะ ตั้งแต่ลงมาย่างไปก้อนเลยเรา น้องเตอร์เอ้ยน้องต้า สวัสดีป้าลุงเลยลูก เอ้ย ระวังตกได้เฮ้ย อ๋อ ทางเนาะพี่น้องกำลัง ขี่เสลงขึ้นไปบืนขึ้นได้อยู่บ่อันนี้ อ้าตะ ยันถอยกลับได้แบบนี้เอ้ยย่อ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  โหดดีดี
ถ่ายไปไหม
เฮ้ยคนขับกันเนาะ สบายดีเด้อ
สบายดี
เออ อ๋อเอิ้นชาวลวงนี่แม่เอิ้นชาวลวงนี่แม่
แม่นบ่แม่นคนไปหน้าบ่
แม่นว่าชาวลวงชาวลวงบ่ขี่บ่จ้ะ กำลังนั่งรถพี่น้องเลย นั่งรถออกหน้าเนาะ ออกไปลุยต่อ ไอ้น่ะเวียกหางาน
เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ
ฮะ
ลุยคือเอาเกี่ยวข้าวเช่นเก่าเช่นเคย
แม่ลุยคือเก่าให้พี่น้องเลยโอ้ ไงสวนมันนะพี่น้องเอ้ย
ไป จอดเอาเพิ่นก่อนจะหน่อยเพิ่นสิบ่ให้กันแลมน้ำ
ว่านั่นเป็นพ่อตะหึงแล้วนาน่ะสบายดี
จอดเอาคนก่อน อ้า เอ้ย
นั่นก็เป็นพ่อตะหึงแล้วนา
เจ้าเห็นได้คือนานฮอดแท้
เอามันย่างว่าถ่ายที่รถแล้วเลย
มาขี่ทางนี้เลยมานั่งทางนี้นี่
กูไปนั่งทางหัว
ทางนั้นมันจับเลยนะ
อ๋อ เนาะ
ตอนเย็นๆพี่น้องเอ้ยไหว
นั่นก็แลมหนึ่งเนาะ เอาไปยายคนงานพี่น้องเลย
ห้าคนพี่น้อง
เต็มสะเร่งเลยเนาะ
ยัดเต็ม
นั่งกำลังออกไปหน้าไปเกี่ยวข้าว
โอ้ใส่เลนไว้เนี่ย
ปัญหานะไปเล่นไว้ได้นะกองหน้าได้นี่
อ่า
มันใส่มาได้ พร้อมเพรียงกันเนาะพี่น้องเลยเต็มแอดอยู่ ลุงปูกล้วยมือ ขาไปกับเต็มขามาก็เต็ม เออ หากันไปพี่น้องเอ้ยเป็นช่วยเนาะ
สบายอยู่นะเช่นสวยเช่นเดียว
พูดแล้วเป็นให้สองให้ละ
<laughs> หลายคนอยู่อ๋อนี่นะ
เดือนเอาหาสิไป
สีลมลมเนาะมือนี่เนาะ ลมห้วยห้วยอยู่
แม่น
เกี่ยวข่าวกับสิโบฮ้อนแดดบันไดดอกพี่น้องเลยถึงว่ามันสิแดดกะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยใจหายไปเลย มาน้องตาเนาะ
เรื่องข้างหน้าเพิ่นว่าหนทางข้างหน้าเพิ่นว่า
หนทางหน้าโห
อ่า
เออไป
เบิ่งให้เบิ่งหนทางนะพี่น้องเด้อ
เฮ้ย
อันนี้เนาะ นี่ก็คือเส้นทางไปหน้าพี่น้องเลย ทุรุทุลังไปอยู่หนทางกัน
ลงก่อนไปยังหนีอย่างนี้
เป็นแต่ย่านแห้งไหม
พาเพิ่นลงลง
เพิ่นหากระแปงค่าเพิ่นเอารถฟอร์ดไปปั้นข้าวนี่เดี๋ยวเนาะ
นี่ทางนะ ลงกันได้เหยเอา
ลงกันหน่อยได้ว่าย่านได้บ่กล้าได้โอ้ยจอดก่อนจอดก่อน น้องกระย่าน
น้องกระยานนะ
อ๋อน้องแฝดเพิ่นกระย่านพี่
มันก็ย่าน
โอ้น้องแพงกระยาน
น้องเลย
หมออ้ายได้ซะ
โต้ย่านบ่ บ่ย่านเลยโต้
เออหาทางลง
อ่า
พากันลงพี่น้องไอ้ญาติเนาะทาง ให้พ่อแพทย์เพิ่นเอาลงอ้าไอ้โตพามันลงมาเลยผู้ทางควบมันเฉียว
โตของแท้โตน่ะ
ของแท้ดิ
โตเนาะ ของแท้ของย่านโต
ไม่ไหวได้ดิ
เบรกเบรก ทางมันค่อยพี่น้องเลยพากันลง
ทางกับโบงามเนาะจกจกเจ๊ก
ไปท่านได้เปลง แม่คนแก่เข่ากับเปลงได้นี่
ถือว่าผู้ขับนี่ก็แซมเติบพี่น้องเอ้ย
กินแต่ได้ดิ
แต่ว่าผู้ขี่นี่แหละมันใจหาย
มาวันนี่
เง่งใช่เง่งครัวเง่งใช่เง่งครัว เอาไม่ดิไม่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 โอ้ยโจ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  โหดดีหนทาง
ได้แล้วมันปิ้งได้เลย
โอ้ทางสาวดวงมาย่านรถปิ้นวันนี้ ให้สิว่าเรื่องรถปิ้นเนาะขี่รถขี่ราง ใกล้แล้วว่านี่ใกล้ที่ฮอดแล้วว่านี่
ชื่อว่าทางไปนะดิ
น่านพ่อรถไฟน่ะเฮ้ย
ใช่นะ
รถไฟน่ะ มีไผจื้อได้อันนี้
จื้อช่างมาจัก
มีไผจื้อวันนี้ อ่า
เออยัง เอาที่เช่าแต่เที่ยวเลยเนาะ
เออ
เออ
เออกูได้เป็นสบายให้ว่ะ
ไปในเช้าพ่อ
<laughs> น้องต้าเอ้ย มื้อนี้ไปหน้าบ่มื้อนี้
เฮ้ย
อ้า เพิ่นไปพาเพิ่นไปหน้าสองสามมื้อเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่อยากอยู่เฮือนเนาะ
ม่วนว่าไปเลยนะ
ตื่นมาแล้วก็ชวนไปแต่หน้า ก็มาเลยยิ่งแขกกระจายกระจายได้นี่ค่ะ <laughs> ยิ้มหวานอยู่ชายยิ้มหวานเนี่ยป้าลุงบ้างแน่นั่น เขียวลัง
เออ
คือ โอ้โอ้
ลงมายังไง
ข่อยลงก่อนนะข่อยนะข่อยบ่กล้าสิลงมาก่อนนะให้เพิ่น คอยเอาไปพี่น้องเอ้ยบ่อนใดมันทางบ่งามเฮาก็ลง ย่าน บุกลุยต่อ ยังมาทองสิแล้ว อ๋อ ลมมีดอกได้นี่พวกเงี้ยก็ไม่ก็ต่อกับพี่น้องเลย ย่างเอาเนาะบัดนี้ วันทางไหนบ่งามก็ย่างให้เพิ่น ขี่ไปก่อน แต่ทางงามก็สิขึ้น ขึ้นก่อนเราก็ได้ไป เอ้า
ผมขึ้นมา
ขึ้นนั่งข้างมันนี่ลูก
เห็นยังนะ
ให้รถลุดนะ เอาเกือบตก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 
ที่สุดนะ
ยมขึ้นได้นี่ข้างนั้นพ่อมา อ๋อไอ้โตมาเจอแล้วเจอยังไงลูก พี่เดียวไหมพี่โต อ๋อรถปั่นเข่าพี่น้องเลยคุณเนาะ รถฟอร์ดมาปั่นเข่า
เดือนที่สองเดี๋ยวเนาะเดือนที่สองแล้วเลย
แม่นเดือนสิบสองแล้วเนี่ย
ลงนะ มันเดือนชาวคนกับเดือนสิบเอ็ดเนี่ย
เดือนสากลก็เดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิก มากันเล่นก่อนเลยเนาะระวังไหมเด้อลูกเด้อ
หรือว่ามันยังจะผูก
ว้าวว่านะ
ไว้เข้าเถอะฮะ เพื่อนจะมาคือมากับมันเต็มรถเลย
ไว้ข้าว ไว้ข้าวมวนเถอะเลยเนาะสร้างชื่อให้ตั้ง
ลมพี่น้องเลยวีวีอยู่เนาะ
ให้สร้างชื่อให้ไว้ข้าว
หัวลมออกแล้วสหาก็เริ่มออกมื้อนี้แหละพี่น้องเลย
อ่า
ไหนไหน โอ้เพิ่นกระตือรือร้นแห้งขนาดตัวนี้เลยเนาะ
อะไรนะอะไรนะอยู่นู่นน่ะ
ขี่รถก็บ่ได้ยอมลงมาลุ่มได้ผู้
ว่าวนะ ว่าวไข่
อ้าวตามเลย
เครื่องหอมไปแล้ว
โอ้โหน่ากลัวจังเลย ลมพัดเลย
เอาเลยเนาะ
เขาอันนี้ก็เข่าเนาะพี่น้องเข่าตามหนทางที่ไปหน้าชาพรนี่แหละ เกี่ยวน้ำในกับมี
เข้างั้นค่ะ
ที่อันเขียวๆนี่คือเข่างั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เกี่ยวเดือนที่สอง ใช่ เอ๊ะจำเอ้ย
ย่านตามหมาพี่น้องเอ้ย
มาที่ฉันแทงจ้ะ
คนเกี่ยวแล้วน้ำแล้วก็มีเนาะ
มาที่ฉันแทงจ้ะ
ฝูงงัวกะ
มาที่ไข่ตั้งที่ไข่ลงให้จ้ะ
หมูเพิ่นแล้วเพิ่นแล้ว
เฮ้จำ
ใกล้แล้วบ่ใกล้ฮอดหน้าเฮาแล้วบ่นี่ฮะ
อย่ามา อย่ามานี่ให้รถมึง
ค่อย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 
บริเกี่ยวข้าวนั่นแต่สามมือรถ ลงได้เหรอเขาได้ลงนี่มันบ่ขึ้นนะอืม
ลงลงบ่ขึ้นกะ
ลงก่อน
ลงเร็ว
ไปเลย เป็นขี้ตมพี่น้องเลยเนาะบ่อนไหนมันเป็น ภูมิเป็นหยังกะขี้ตมเพราะว่ารถเที่ยวด้วย ฝนตกโมงหนึ่งนี่ เขาแก้เข้าไปแล้วผู้บงบง หอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยผู้เทียงกันเนาะ คือมิมคือมิมอยู่ นี่จะเป็น กองข้าวที่ปั้นมือว่านนี่เนาะ ไล่ ร้อยกว่าพี่น้องเอ้ยข้าวกองเดียว ถือว่าไล่หลายสมควรเนาะ โอเคพี่น้องฮอดเทียงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ป้าว กองข้าวใหญ่ แพ็คเมกองข้าวหนึ่งกองเพื่องเนาะ โอ้ฮอดฮอดเทียงนะบ่นี่ รถชีมาผ้าคือรถไผ่ก็ไม่รู้คือกัน
รถนี้น่าไง
แม่นบ่
แม่ แม่
เฮ้ย เฮ้ยมาฮอดแล้ว ตาจับ บ่ให้นั่นกันยัง
กินน้ำ
เอาขึ้นกินทั้งเทียงน้ำป้าผมไป
แม่บินได้ซับ
ไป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 
แม่
ฮอดเลยเนาะ
กินน้ำ
ไปขึ้นทั้งเทียงพูยังไงนะ
แลม
ป้ามาฮอดได้กินเย็นๆแล้วเนาะนี่
ท่านเกี่ยวเขาไป ลงไปลุยน้ำกัน
ไปเอาเครื่องไว้ก่อนเนาะ
ไปเอาถาดไปนั่งอยู่พุ่นบ่ลูก
อยู่เถียงน้ำป้านี่แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ก็พอจะลงไปปาดเข่าเด้อ
นะครับ อ่าโอเคโอเค
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ถือว่ายาวพอสมควรเนาะ กลับมาฮอดให้ฮอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ๋อขึ้นเทิงเทียงคุณไปลูกไป แต่ว่าเนี่ยมาได้ขึ้นทอดเทียงพี่น้องฮอดได้กะ ขึ้นเทียงก่อนบัดนี้ โอ้ทางนี้ก็นั่งกินกระแดมง่วยง่วยง่วยทางป้าเพิ่นสบายดีเด้อ มื้อนี้เพิ่นก็ออกมาหน้าเนาะเก้าก็เพิ่นก็อยู่เพื่อนพี่น้องเลย มื้อนี้เป็นวันหยุดลูกชายเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนก็เลยพากันออกมาหน้า ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อู้ลมอยู่อยู่เนาะอันนี้ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สาวพรก็จะได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ในเด้อโดยโดย